ขิงเพียว หยุดผมร่วง สร้างผมใหม่ ขจัดรังแค อาการคัน เชื้อราบนศีรษะ ดีท็อกซ์สารเคมี ทำให้ผมกลับมานุ่มนวลเงางาม ตอบทุกปัญหาเส้นผมและหนังศีรษะ ส่วนประกอบจากธรรมชาติ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ พลตำรวจโทปิยะ ต๊ะวิชัย ผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาค ห้า เป็นประธานในพิธีมอบโล่รางวัลชมเชย โครงการ Smart Safety Zone สี่จุดศูนย์ ระดับตำรวจ และมอบประกาศเกียรติคุณให้กับข้าราชการตำรวจในสังกัดที่มีผลการจับกุมคดียาเสพติดดีเด่น ห้วงเดือนกรกฎาคมถึงสิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า หน้าห้องประชุมอาคารสโมสรคุ้มแก้วขวัญดาว ตำรวจภูธรภาค ห้า อำเภอเมืองจังหวัดเชียงใหม่ โดยมีพลตำรวจโทยุทธชัยพัวประเสริฐ ผู้ทรงคุณวุฒิพิเศษสำนักงานตำรวจแห่งชาติ และเจ้าหน้าที่ตำรวจระดับผู้บริหาร โดยมีรายชื่อผู้รับมอบใบประกาศเกียรติคุณดังต่อไปนี้ โล่และประกาศเกียรติคุณ โครงการ Smart Safety Zone สี่จุดศูนย์ หนึ่ง สถานีตำรวจภูธรเมืองเชียงใหม่ สอง สถานีตำรวจภูธรเมืองแพร่ พิธีมอบประกาศเกียรติคุณ โครงการ Smart Safety Zone สี่จุดศูนย์ ได้แก่ สถานีตำรวจภูธรเมืองเชียงราย พร้อมพิธีมอบประกาศเกียรติคุณ ให้เจ้าหน้าที่ตำรวจที่ปฏิบัติหน้าที่อย่างเต็มที่ในการจับกุมคดียาเสพติดรายสำคัญจำนวน สาม คดี มนูพุทธิมูล รายงาน